คุณผู้ชมด้านหลังของเราครับนี่คือด้วงกว่าง
อืม
ด้วงกว่างอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่เคยได้ยิน
เออเออเออ
อาจจะเคยได้ยินแต่ด้วงเฉยๆวันนี้คุณมะเดี่ยวพงศกรครับจะไปดูด้วงกว่างที่ฟาร์มเลยที่จังหวัดพะเยาติดตามได้ในเรื่องเด็ดลุยเดี่ยวครับ
วันนี้ผมเดินทางมาบ้านแม่สุขอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา บรรยายความสวยงามไม่ถูกเลยครับ เพราะที่นี่มีความเป็นธรรมชาติสูง เรียกว่าโอตารุแห่งพะเยา feel ญี่ปุ่น โดยเฉพาะคลองที่นี่ทำได้สวยงามมาก ระหว่างทางก็เจอเด็กๆนะครับ ที่เป็นต้นกล้าของฟาร์มด้วงกว่าง หลังจากนั้นเด็กๆ ปั่นจักรยานพาไปที่ฟาร์มนะครับ ที่มีคนหนึ่งเป็นผู้ดูแล มาถึงผมยิ่งตะลึงเพราะที่นี่มีด้วงกว่างเป็นหมื่นๆตัวรอการเติบโต
เขากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สถานะดักแด้ อันนี้เป็นดักแด้
อ๋อ ดักแด้แต่มันเป็นทรงอะนะมีขามีเขา
ครับ ครับ
ถ้าเป็นภาคเหนือเรียกว่าด้วงกว่าง
น้องกวางใช่
อีสานเนี่ยแมงคาม
แมงคาม
ผมรู้จักดีเลยเพราะอาหารเขาเป็นอ้อย
ครับ
มันอยู่ในป่านะ
ครับ
แต่เราเอามาเลี้ยงอยู่ในฟาร์มในห้องเนี้ย
ครับ
ได้ด้วยเหรอครับ
ได้ครับผม
ด้วงกว่างจากสัตว์ที่พบเห็นได้ทั่วไปตามธรรมชาติ ใครจะคิดว่าสัตว์ตัวเล็กที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกที่เคยเห็นในป่านะครับ กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงเชิงพาณิชย์ ที่สร้างรายได้กับหนุ่มพะเยา จากการทำอาชีพเสริมนะครับ กลายมาเป็นอาชีพหลัก สร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน
อย่างอุณหภูมิที่อยู่ในดินอย่างเงี้ยมันจะเย็นๆนะ23-24 องศาเลยนะ
ครับใช่
แล้วในห้องนี้เปิดแอร์น้องด้วย
ใช่ครับ
เย็นมาก
<laughs> ครับ
มันคุ้มไหมเนี่ยกับการเปิดแอร์เลี้ยงน้องเขาเนี่ย
ก็ คุ้มครับ
ได้กำไรด้วยเหรอ
ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหก
อุ้ยไม่น่าเชื่อ โดยแอร์ที่เปิดเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็เป็นโซลาร์เซลล์ด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหอาจจะลงทุนแรกๆอ่ะเยอะหน่อยแต่ตอนนี้ได้ทุนคืนนะ
ครับ ได้ทุนปีที่แล้วแล้วครับทำปี
โอ้โห
ทำปีเดียวก็ได้ทุนแล้วพี่
วันนี้โชคดีมากครับ ที่ได้เห็นวิวัฒนาการของเขาตั้งแต่เป็นด้วงจนออกมาเป็นตัว ส่วนน้องๆต้นกล้าของฟาร์มที่นี่ ก็เป็นเด็กๆในหมู่บ้านนี่แหละครับ ที่พี่หนึ่งพยายามปลูกฝังให้รู้จักการดูแลไปจนถึงการขาย นั่นคือการทำให้ดู
ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้เราจะเช็คกันดูว่าเราสามารถแยกเพศได้หรือยังนะครับ
ครับ
ผมได้ลง
ลงวันเลยไหม
ไว้ ลงไปวันที่ 20เดือนมีนานะครับซึ่งผ่านมาประมาณ2เดือน
ในการ 2 เดือนแล้ว
2เดือนกว่าๆเราจะมาดูว่าวิวัฒนาการของเขาเนี่ยเข้าไปสู่ L3 หรือยังนะครับ
อืม
ตอนนี้มาช่วยกันแยกเพศครับ ตั้งแต่เป็นด้วงคัดเฉพาะตัวผู้และเลี้ยงไว้ และนี่คือเคล็ดลับทำอย่างไรให้ด้วงกว่างนั้นมีเขาสวยครับ
ตอนนี้นะครับผมจะทำโพรงเขาเรียกโพรงเทียมโพรงธรรมชาติของเขาอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับบางครั้งเขาอาจจะทำโพรงเล็กเกินไปโพรงตื้นเกินไปเวลาเขาลอกคราบออกมาเนี่ยมันจะติดตรงโพรง
ครับ อืม อืม
ทำให้เขาของเขา
ครับ
ไม่สวยครับ
เหมือนกับว่าเราทำศัลยกรรมให้ขาวเขาสวยงามมาก
ใช่ครับวิธีทำก็ มีดินเข้าใส่ ดินเข้าไปเนาะ ไว้จุดกึ่งกลาง
ๆปับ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 
มา ตอก
ผลพลอยได้จากการเลี้ยงคือมูลด้วง เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ มีชาวบ้านมาติดต่อขอซื้อบ้าง สำหรับจุดประสงค์ที่ทำอาชีพนี้ อยากรักษาวัฒนธรรมประเพณีการเล่นชนกว่างของคนเหนือ ไม่ให้สูญหาย ค้นหาพ่อแม่พันธุ์จากทั่วประเทศมาไว้ให้มากที่สุด ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ การชนกว่างครั้งแรกเหมือนกัน
เราต้องใช้อะไรล่อเขาฮะ
ตัวเมียครับอันนี้ใช่ตัว
ตัวเมียอยู่ในรู
ใช่ตัวเมียในรูเลย
เพื่อให้เขาได้ดมกลิ่น
ใช่ครับ
แล้วก็แบบมีความคึก
มีความคึกใช่
ในการแย่งโอ้ยเอ้ยโอ้ย มามามา
ผมได้เห็นแววตาของเด็กมีความฝันและความมุ่งมั่นที่จะทำฟาร์มให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนของราคาจัดจำหน่ายก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยนะครับ ช่องทางการขายก็ทางโซเชียล ถ้าหากสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ
นี่ถือเป็นการสร้างรายได้แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมในพื้นที่ด้วยนะครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ